มหายุทธสถานภพ ตอนที่ 355 ลูกศิษย์หอยอดอัมพรของข้าจะตายเปล่าไม่ได้ต่อให้เป็นลูกศิษย์ของเจ้าจีเสวียนคงก็จะต้องชดใช้เช่นเดียวกันเจ้าหอยอดอัมพรมีท่าทีแข็งกร้าวขึ้นมาเพราะนี่มันได้มีส่วนเกี่ยวข้องถึงศักดิ์ศรีของสำนักจักรพรรดิยอดอัมพร ถ้าหากลูกศิษย์ถูกสังหารกลับไม่ติดตามเอาความศักดิ์ศรีของสำนักจักรพรรดิยอดอัมพรจะต้องไม่เหลืออยู่แน่นี่ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าหอยอดอัมพรต้องการเห็นอย่างแน่นอน สีหน้าของจีเสวียนคงก็เคร่งขรึมลงเช่นเดียวกันความแข็งแกร่งของเจ้าหอยอดอัมพรต่อให้เป็นมหาปรมาจารย์ยาเซียนอย่างเขาก็ไม่อาจดูถูกได้ เพราะไม่ว่าอย่างไรเสียหอยอดอัมพรก็เป็นสำนักจักรพรรดิเพียงหนึ่งเดียวในมหาโลกาแห่งนี้อาศัยหลักฐานของสำนักจักรพรรดิไม่ใช่สิ่งที่คนคนหนึ่งจะสามารถต่อต้านได้ แม้ว่าเขาจีเสวียนคงจะสามารถไม่เห็นภัยคุกคามจากหอยอดอัมพรอยู่ในสายตาแต่หลานสาวและลูกศิษย์ของเขากลับทำไม่ได้ แม้ว่าภายในใจจะไม่เต็มใจถึงเพียงใดสุดท้ายแล้วจีเสวียนคงก็เลือกที่จะถอยหนึ่งก้าวใช้การกลั่นโอสถเซียนเจ้ายุทธจักรสองเตาเป็นเงื่อนไข เพื่อแลกกับการที่หอยอดอัมพรไม่ติดตามเอาความเรื่องที่หลัวซิวฆ่าคน นี่ก็คือความอบอุ่นเย็นชาและโหดร้ายของมนุษย์ในโลกยุทธชีวิตของศิษย์ใจกลางคนหนึ่งก็มีค่าเพียงโอสถเซียนเจ้ายุทธจักรสองเตาท่านั้นเอง แน่นอนจีเสวียนคงต้องการประนีประนอมและก็เพื่อให้ได้รายชื่อเข้าแดนเทวนิรันดร์การมาอย่างราบรื่นเพราะความพิเศษของแดนเทวินิรันดร์การมีเพียงผู้แข็งแกร่งแดนมกุฎเทพเท่านั้นถึงจะสามารถเข้าไปได้จากผลการฝึกตนของหลัวซิวหลังจากที่เข้าไปแล้วต้องสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้อย่างง่ายดายแน่นอนและจะต้องได้รับผลประโยชน์มากที่สุดในแดนเทวนิรันดร์การเป็นแน่ ดังนั้นต่อให้ต้องยอมอ่อนค่อยไม่ว่าจีเสวียนคงจะพูดอย่างไรจีเสวียนคงก็จะต้องเอารายชื่อนี้มาให้ได้ เพียงแต่ว่าสำหรับเรื่องราวพวกนี้จีเสวียนคงไม่ได้บอกกับหลัวซิวสำหรับเขาแล้วเขาเป็นอาจารย์ของเขาหลัวซิวเป็นลูกศิษย์มีบางครั้งอาจารย์ทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อลูกศิษย์ก็เป็นเรื่องที่สมควรเหมือนกัน แม้ว่าพวกเขาจะรู้จักกันได้ไม่นานนักแต่ภายในใจของทั้งสองล้วนสามารถสัมผัสได้ถึงความจริงใจนั่น ไม่ว่าจะเป็นจีเสวียนคงก็ดีหรือหลัวซิวก็ช่าง ความจริงแล้วนิสัยของพวกเขาทั้งสองคนก็มีส่วนที่เหมือนกันอยู่บ้างนั่นก็คือเมื่อภายในใจยอมรับคนใดคนหนึ่งแล้วก็จะต้องเห็นอีกฝ่ายเป็นคนที่ใกล้ชิดที่สุดอย่างแน่นอน และก็เพราะนิสัยแบบนี้ทำให้อาจารย์และลูกศิษย์อย่างพวกเขาสองคนไม่ค่อยมีเพื่อนนักแต่ทุกคนที่อยู่รอบข้างล้วนจะต้องเป็นคนที่สามารถเชื่อใจและฝากฝังได้ แดนเทวนิรันดร์การในสายตาของสำนักจักรพรรดิและแดนศักดิ์สิทธิ์มากมายมันเป็นดินแดนซ่อนสมบัติที่ยากจะจินตนาการอย่างแน่นอนไม่ต้องพูดถึงสมบัติระดับสุดยอดทั้ง3ชนิดที่อยู่ด้านในลูกศิษย์ที่ส่งเข้าในทุกครั้งที่ปรากฏขึ้นล้วนจะต้องนำเหล็กเซียนสมับติงเทินออกมาด้วยจำนวนมากมายและยังมียาเซียนยาเซียนที่ล้ำค่านานาชนิด แดนเทวนิรันดร์การกว้างใหญ่เพียงใดกันแน่ไม่มีใครรู้เพราะมีพลังอันลึกลับปิดผนึกเอาไว้แม้ว่าสำนักจักรพรรดิแดนศักดิ์สิทธิ์ต่างๆต้องการส่งศิษย์ในสำนักเข้าไปก็จะต้องแลกกับอะไรไม่น้อยเช่นเดียวกัน ในสถานการณ์ปกติส่งเข้าไป10คนนับว่าถึงขีดจำกัดแล้วและต้องมีผลการฝึกตนที่ไม่สูงไปกว่ามกุฎเทพถ้าหากต้องการส่งมกุฎเทพผู้หนึ่งเข้าไปแล้วก็สิ่งที่ต้องสูญเสียนั้นก็จะสูงยิ่งขึ้น โดยทั่วไปแล้วมันไม่คุ้มค่าเลย แม้ว่าความสามารถของเจ้าจะไม่ได้แต่เข้าไปในแดนเทวนิรันดร์กาลในครั้งจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายนั้น อาจารย์เองก็ไม่อาจมั่นใจได้ หลังจากที่กลับมาจีเสวียนคงก็ได้มาที่ห้องพักของหลัวซิวกล่าวอาจารย์พบว่าเจ้ายังไม่มีอาวุธเหมาะมือสักอันเลย ก่อนที่แดนเทลจะเปิดออกอาจารย์สามารถหล่อหลอมให้เจ้าเองกับมือได้ หลอมอาวุธ หลัวซิวได้ยินดังนั้นดวงตาก็เป็นประกายขึ้นมาถ้าหากมีอาวุธที่เหมาะมือชิ้นหนึ่งได้เช่นนั้นความสามารถของเขาก็จะเพิ่มขึ้นไปในระดับหนึ่งได้ จีเสวียนคงเป็นอาจารย์ของเขาหลัวซิวจึงไม่จำเป็นต้องเกรงใจอะไรสำหรับเรื่องนี้ ดังนั้นจึงได้รีบล้วงเอาหอกยุทธมังกรดำออกมาอาจารย์ศิษย์อยากได้หอกเล่มหนึ่ง โดยใช้หอกยุทธมังกรดำเล่มนี้เป็นร่างหลัก หากนี้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ จีเสวียนคงยื่นมือออกไปหยิบเอาหอกยุทธมังกรดำขึ้นมาอาวุธที่มีจิตภัณฑ์นั้นหาได้ไม่ง่ายนักนอกจากนี้แล้วยังเป็นศัสตราวุธพรสวรรค์ที่สามารถวิวัฒนาการได้น่าเสียดายที่ระดับในการวิวัฒนาการนั้นค่อนข้างต่ำไม่สามารถที่จะทัดเทียมกับความสามารถของเจ้าได้ สำหรับปัญหาเหล่านี้ของหลัวซิว ด้วยสายตาของจีเสวียนคงเป็นธรรมดาที่จะมองออกได้ภายในพริบตา ข้าสามารถช่วยเจ้าใช้วัสดุบางอย่างหลอมให้หอกยุทธเล่มนี้ของเจ้าเพิ่มระดับเป็นศัสตราวุธราชา ในอนาคตหากเจ้าต้องการใช้อาวุธนี้เป็นศัสตราวุธมรรคผล เจ้าก็จำเป็นจะต้องไปฝึกเส้นเอง ในระหว่างที่กล่าวนั้นจีเสวียนคงก็ได้เอาหอกยุทธมังกรดำด้วยแม้ว่าเขาจะเป็นมหาปรมาจารย์ยาเซียนแต่มาตรฐานในด้านหลอมอาวุธนั้นก็ไม่ได้ต่ำเช่นเดียวกันอย่างน้อยหลอมศัสตราวุธราชาชิ้นหนึ่งก็เป็นเรื่องง่ายเพียงนิดเดียวเท่านั้น นับตั้งแต่ที่แดนในการกลั่นยาได้บรรลุถึงระดับปรมาจารย์ยาเซียนที่หลัวซิวได้กลั่นออกมานั้นฤทธิ์ของยาได้เพิ่มสูงขึ้นมาจากเมื่อก่อนไม่ทำกว่า2 เท่า ในฐานะที่เป็นลูกศิษย์เพียงหนึ่งเดียวของมหาปรมาจารย์ยาเซียนหลัวซิวกลั่นยาโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องยาเซียนเลยสักนิดด้วยทรัพย์สินที่อุดมสมบูรณ์ของจีเสวียนคงเพียงแค่ออกมาจากร่องฟันเพียงนิดเดียวก็เป็นทรัพย์สมบัติที่ทำให้ผู้คนต้องตกตะลึงแล้ว เพื่อให้การเดินทางไปแดนเทวนิรันดร์กาลในครั้งนี้เป็นไปได้อย่างราบรื่นหลัวซิวได้กลั่นยาเซียนระดับ9ออกมาจำนวนมาก และวางแผนไว้ว่าก่อนที่จะเข้าไปในแดนเทวนิรันดร์กาลต้องเพิ่มระดับผลการฝึกตนของตนเองให้ถึงแดนเทพฟ้าขั้น7ขั้น6ถึงขั้น7เป็นสันปันน้ำแห่งหนึ่งตามที่เคยปฏิบัติมาเมื่อบรรลุได้สำเร็จก็จะต้องได้รับการลงทัณฑ์จากทันสายฟ้า บนลานกว้างที่ปากทางเข้าเส้นทางดาราทันทีที่ทันสายฟ้าปรากฏขึ้นจะต้องเป็นที่ดึงดูดความสนใจของใครหลายคนอย่างแน่นอนโดยเฉพาะผู้แข็งแกร่งระดับจักรพรรดิเทพพวกนั้นแต่ละคนต่างมีสายตาแหลมคมถึงกระทั่งที่ว่าอาจมองทะลุถึงความลับและเลสไนเกี่ยวกับสถานะของเขาออกก็เป็นได้ ดังนั้นหลัวซิวเลยได้ออกมาจากลานห้วงดาราและมุ่งหน้าไปยังส่วนลึกของดวงดาวที่ไร้ซึ่งผู้คนเพื่อหาสถานที่สำหรับทะลวงด่าน ที่นี่เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยหินอุกกาบาตอันรกร้างไม่มีร่องรอยของสิ่งมีชีวิตอยู่เลย นอกจากนี้พลังจิตในดวงดาวยังแห้งขอดปกติแล้วน้อยมากที่จะมีคนมาที่นี่ หลัวซิวเลือกที่จะเพิ่มระดับผลการฝึกตนของตนเองให้ถึงแดนเทพฟ้าขั้น7ภายในรวดเดียวอยู่ในที่แห่งนี้ทันสายฟ้าพิโรธเอาก็ได้ฟาดผ่าลงมาภาพเหตุการณ์ตระการตา ทับถมพื้นที่รัศมีหลายหมื่นลี้ที่มีเขาเป็นจุดศูนย์กลาง ทว่าดาราจักรวาลนั้นกว้างใหญ่ไพศาลจนเกินไปต่อให้เป็นพื้นที่ในรัศมีหลายหมื่นลี้ก็ไม่คู่ควรแก่การพูดถึงในดาราจักรวาลยิ่งไม่ต้องพูดถึงลานทางเข้าเส้นทางดาราที่อยู่ไกลแสนไกลต่อให้เป็นผู้แข็งแกร่งจักรพรรดิเทพก็ไม่อาจรับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในที่นี้ได้ อานุภาพของทันสายฟ้าพิโรธเพียงพอที่จะเอาชีวิตของมกุฎเทพขั้นปฐมภูมิทัดเทียมได้กับมหาทันเมื่อบรรลุแดนมกุฎเทพ ทว่าทันสายฟ้าในระดับนี้นั้นสำหรับหลัวซิวแล้วกลับไม่สามารถทำอันตรายใดๆได้เลยแม้กระทั่งว่าพลังงานมหาศาลที่ปะปนอยู่ในทันสายฟ้าพิโรธยังถูกเขากลั่นแปรดูดซับแดนของร่างยุทธร่างเนื้อก็ได้เพิ่มขึ้นตามมาด้วย หลัวซิวบรรลุถึงแดนเทพฟ้าขั้น7และบ่งชี้ว่ากฎดาราดวงที่16ของเคล็ดแสงดาวเทียนเต้าขั้นที่2ของหลัวซิวได้ถูกเปิดออกแล้วยังขาดกฎดาราเพียงแค่อีก2ดวงสุดท้ายก็จะบรรลุถึงแดนบริบูรณ์ ขั้นที่2ของเคล็ดแสงดาวเทียนเต้ากฎดาราทั้ง16ดวงนี้สอดคล้องกับกฎเป็นตายเวลาและปริภูมิทั้ง4กฎใหญ่อย่างละ4ดวง จากการอนุมานของหลัวซิวกฎดาราอีก2ดวงสุดท้าย ที่ต้องผนึกรวมนั้นไม่ใช่มีแค่กฎเพียงชนิดเดียว แต่แบ่งเป็นกฎการเวียนว่ายตายเกิดและกฎห้วงเวลา ในขณะเดียวกันเมื่อผลการฝึกตนบรรลุถึงแดนเทพฟ้าขั้น7หลัวซิวก็ได้อาศัยยาเซียนระดับ9เพื่อเปิดจุดปราณร่างเนื้ออีกครั้ง18จุดลมปราณที่แขนซ้ายได้เปิดถึงจุดที่12จากความสามารถของข้าในตอนนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ดาราโบราณนมกุฎเทพก็น่าจะเผชิญหน้าโดยตรงกับมกุฎเทพขั้นหนึ่งได้แล้ว ระหว่างทางที่เดินทางกลับลานเส้นทางดาราหลัวซิวได้แอบคำนวณความสามารถในตอนนี้ของตนเอง แม้ว่าผลงานการทะลวงด่านในเส้นทางดาราเขาได้เอาชนะหยุนเทียนอยู่และบรรดาอัจฉริยะจากมหาโลกายอดอัมพร แต่ความจริงแล้วหลัวซิวรู้ถึงความสามารถของตนเองดีไม่แน่ว่าจะสามารถเทียบกับคนพวกนั้นได้ จากความเข้าใจของเขาเมื่อก่อนหยุนเทียนอยู่ถูกขนานนามว่าเป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งของมหาโลกายอดอัมพรไม่ได้มีเพียงแค่ชื่ออย่างแน่นอนแม้ว่าจะยังไม่ถึงขนาดไร้คู่ต่อสู้ในแดนเดียวกันแต่อย่างน้อยก็มีพลังการต่อสู้อยู่ในระดับเจ้ายุทธในแดนเดียวกัน ไร้คู่ต่อสู้ในแดนเดียวกันนั้นเรียกว่าจักรพรรดิมีความสามารถในการต่อสู้ข้ามระดับที่เหนือกว่าตนเองในหนึ่งแดนใหญ่ ถูกขนานนามว่าเจ้ายุทธในแดนเดียวกันไม่มีปัญหาอะไรที่จะต่อสู้ข้ามระดับใน 6-7 แดนเล็ก เช่นนี้ก็หมายความว่าด้วยผลการฝึกตนในระดับกึ่งมกุฎเทพของหยุนเทียนหูพลังการต่อสู้ที่แท้จริงของเขาต้องสามารถต่อกรกับผู้แข็งแกร่งกุฎเทพช่วงกลางได้อย่างแน่นอน ดังนั้นในด้านผลการฝึกตนยังคงเป็นค่าบกพร่องที่ใหญ่ที่สุดของหลัวซิว ทันใดนั้นเองตัวสำนึกของหลัวซิวก็สัมผัสได้ถึงความผิดปกติในตอนที่เหาะผ่านดวงดาวรกร้างแห่งหนึ่งบนดวงดาวที่อยู่ด้านล่างดวงนี้เขาได้สัมผัสถึงกลิ่นอายที่คุ้นเคยกลุ่มหนึ่ง เขากวาดตัวสำนึกออกไปอย่างรวดเร็วกลับเพียงแค่สัมผัสได้ถึงเงาร่างหลายสายที่แวบผ่านไปอย่างรวดเร็วและหายไปอย่างไร้ร่องรอย แม้ว่าจะผ่านไปอย่างรวดเร็วแต่สีหน้าของหลัวซิวกลับเปลี่ยนไปเล็กน้อยเพราะกลิ่นอายกลุ่มก้อนหนึ่งที่เขาสัมผัสได้นั้นเป็นหงเฟยนั่นเอง นางมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร เงาร่างของหลัวซิวได้เหาะลงไปบนดวงดาวดวงนั้นกระจายตัวสำนึกออกไปไม่นานก็หยุดลงตรงจุดที่คนกลุ่มนั้นหายไปในเมื่อสักครู่ เมื่อหลัวซิวได้มาถึงสถานที่แห่งนี้เขาพบว่าที่นี่มีค่ายกลอยู่บดบังรัศมีพลัง ต่อให้เป็นความแข็งแกร่งของตัวสำนึกของเขาในตอนนี้ก็ไม่สามารถที่จะทะลุผ่านค่ายกลเข้าไปได้ ค่ายกลนี้ไม่กักกันผู้ที่มาโดยไม่ได้รับเชิญแต่ถ้าหากเข้าไปแล้วอยากออกมาละก็จะถูกกักกันจากค่ายกลคล้ายกับประสิทธิภาพของค่ายยากเย็น ค่ายกลระดับมกุฎ ไม่นานนักก็มองระดับของค่ายกลนี้ออกแม้ว่าระดับค่ายกลของเขาในตอนนี้ยังไม่บรรลุถึงระดับมกุฎแต่จากความเข้าใจที่เขามีต่อค่ายกลบวกกับความสามารถที่เหนือกว่าผลการฝึกตนของเขาหากต้องการทำลายค่ายกลแห่งนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร นอกจากนี้แล้วมีค่ายกลระดับมกุฎปรากฏขึ้นที่ดวงดาวที่รกร้างแห่งนี้เดิมทีมันก็แปลกอยู่แล้วเลยทำให้หลัวซิวเป็นห่วงความปลอดภัยของหงเฟยขึ้นมา ดังนั้นจึงไม่แม้แต่ลังเลและบุกเข้าไปในทันที เพิ่งจะเข้าปริภูมิในค่ายกลไปหลัวซิวก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นคาวเลือดอันเข้มข้น ดังนั้นเขาถึงได้ใส่หน้าปลอมหลัวซิวในทันทีสีหน้าเคร่งขรึมเป็นพิเศษ ค่ายสังเวยเลือด ตอนที่อยู่ด้านนอกในเมื่อสักครู่เขาคิดว่านี่เป็นเพียงค่ายกลระดับมกุฎที่แสนธรรมดาเท่านั้นแต่หลังจากที่ได้เข้ามาแล้วหลัวซิวก็อดไม่ได้ที่จะหัวใจสั่นสะเทือน คิดไม่ถึงว่าจะเป็นค่ายสังเวยเลือดที่ชาวร้าย ค่ายสังเวยเลือดประเภทนี้จะใช้สิ่งมีชีวิตที่เข้าไปในค่ายกลเพื่อสังเวยเลือดใช้เลือดของสิ่งมีชีวิตเป็นตัวนำเพื่อบรรลุเป้าหมายที่ชั่วร้ายบางอย่าง อากก ทันใดนั้นเองเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดโหยหวนก็ได้ดังลอยมาหลัวซิวสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีปีกเทพไร้มนทินกางออกมาที่ด้านหลังและพุ่งออกไปด้วยความเร็วสูงสุด จริงอย่างที่คิด ที่จุดกึ่งกลางของค่ายกลนี้มีแท่นบูชาแห่งหนึ่งตั้งอยู่มีเสาหินหนาใหญ่9ต้นตั้งอยู่บนแท่นบูชาบนเสาหินแต่ละต้นวนล้อมไปด้วยกลุ่มควันสีดำเป็นเหมือนดั่งโซ่ผูกรัดเงาร่างของคนผู้หนึ่งเอาไว้ หลัวซิวกวาดตัวสำนึกเข้าไปอย่างรวดเร็วไม่นานก็ได้พบเข้ากับหงเฟยถูกโซ่ควันสีดำรัดเขาไว้กับเสาหิน หือมีคนเข้ามาอีกหรือมีแก่นแท้ชีวีที่เข้มข้นมากจริงๆเหนือแท่นบูชามีกลุ่มควันสีดำสนิทเหมือนดั่งหมึกลอยอยู่เสียงอันเย็นยะเยือกได้ลอยออกมาจากหมอกควันสีดำราวกับมีดวงตาคู่หนึ่งกำลังจ้องมองหลัวซิวอยู่ ตบตาทั้งนั้นลำแสงกระพริบขึ้นมาในร่างกายของหลัวซิวกระบี่ไร้เงาและดาบเงาสายฟ้าลอยออกมาลอยอยู่เหนือศีรษะของเขา ไอสังหารแผ่ซ่าน พรึบ หมอกดำสั่นสถานมีมือที่ขาวประดุจหยกข้างหนึ่งยื่นออกมาจากหมอกควันสีดำและคว้าเข้าไปหาหลัวซิวทันที มือที่ขาวประดุจหยกข้างนั้นเป็นที่ประจักษ์ว่าเป็นมือของสตรีหรือว่าที่อยู่ด้านในหมอกควันสีดำนี้จะเป็นสตรีนางหนึ่ง เพียงแต่ว่าตอนนี้หลัวซิวไม่ได้ไปคิดอะไรมากมายเช่นนั้นเพราะไม่ว่าอีกฝ่ายจะเป็นใครล้วนเห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายต้องการที่จะใช้พวกหงเฟยเป็นเครื่องเซ่นสำหรับการสังเวยเลือด หลัวซิวไม่ไปสนใจความเป็นตายของผู้อื่นแต่หงเฟยคือเย่เอ๋อของเขา ไปตายเสีย หลัวซิวตะโกนออกมากระบี่ไร้เงาและดาบเงาสายฟ้าพุ่งออกไปพร้อมกันช่องอากาศที่อยู่โดยรอบถูกตัดออกในทันทีแสงสายฟ้าแพร่กระจาย คลื่น ศัสตราวุธราชาสองชิ้นและมือขาวดังหยกกระทบเข้าด้วยกันแต่ที่ทำให้หลัวซิวต้องตกตะลึงก็คือศัสตราวุธราชาทั้งสองชิ้นกลับถูกกระแทกลอยออกไปภายในพริบตา ในขณะเดียวกันกระแสพลังอันแรงกล้าสายหนึ่งก็ได้โจมตีเข้ามาทำให้ร่างกายของหลัวซิวสั่นสถานเซถอยหลังในกลางอากาศไปหลายก้าวรู้สึกหวานที่ลำคอแทบจะกระอักเลือดออกมา แต่ว่าสำหรับหลัวซิวแล้วอาการบาดเจ็บเช่นนี้ไม่นับอะไร กระทั่งที่ว่าไม่จำเป็นต้องใช้ร่างอมตะด้วยซ้ำกฎชีวิตขับเคลื่อนอยู่ในร่างกายอวัยวะภายในที่ได้รับบาดเจ็บจากการกระแทกฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว ปีกเทพไร้มนทินกระพือถึงขีดสุดเขาพุ่งเข้าไปยังแท่นบูชาด้วยความเร็วสูงสุดเล็งไปที่เสาหินที่หงเฟยถูกผูกเอาไว้ เจ้าคิดจะช่วยนางหรือ เสียงของสตรีดังลอยออกมาจากหมอกดำเพียงแต่ว่าน้ำเสียงนั้นเยือกเย็นจนเกินไปราวกับว่าไร้ซึ่งความรู้สึกใดๆอยู่เลย หลัวซิวเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเพียงชั่วพริบตาก็ได้มาถึงตรงหน้าของหงเฟยทว่าหงเฟยในตอนนี้กำลังสลบอยู่ไม่รู้เลยว่าได้มีคนมาช่วยนาง โซ่ควันดำที่ผูกรัดนางเอาไว้ในนั้นแฝงไปด้วยพลังแห่งกฎดั้งเดิมขั้นเก้าหลัวซิวขับเคลื่อนกฎความตายที่มีพลังการโจมตีแข็งแกร่งที่สุดอาศัยพลังของร่างยุทธร่างเนื้อเพียงอย่างเดียวและตัดโซ่ควันดำจนขาดไปจากนั้นก็กอดหงเฟยเอาไว้แน่บอก เป็นร่างเนื้อที่แข็งแกร่งจริงๆมิน่าในร่างกายของเจ้าถึงได้มีพลังแก่นแท้ชีวีอันมหาศาลอยู่ น้ำเสียงของสตรีที่อยู่ในหมอกควันดำแฝงไปด้วยความตกตะลึงเล็กน้อยเพราะว่านางสามารถสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าจอมยุทธที่สวมหน้ากากผู้นี้ มีผลการฝึกตนเพียงแค่ในแดนเทพฟ้าขั้น7เท่านั้นทว่าร่างยุทธร่างเนื้อกลับสามารถทัดเทียมได้กับศัสตราวุธราชามันช่างน่าเหลือเชื่อจริง ฮ่าฮ่า เทพฟ้าขั้นเจ็ดไม่นึกเลยว่าจะมีความสามารถระดับนี้ ไอสังหารอันแรงกล้าก้อนหนึ่งแผ่ซ่านออกมาจากหมอกดำภายใต้การครอบงำของไอสังหารก้อนนี้ทำให้หลัวซิวถึงกับรู้สึกว่าผิวหนังของเขากำลังถูกฉีก ยิ่งไปกว่านั้นแล้วไอสังหารก้อนนี้ยังให้ความรู้สึกเก่าแก่ผ่านกาลเวลามายาวนานราวกับว่าเจ้าของของไอสังหารกลุ่มนี้เป็นเฒ่าประหลาดที่ได้บำเพ็ญตนมานาน หลัวซิวเปลือกตากระตุกตลอดเวลามานี้หากไม่ใช่เพราะเขาเป็นคนบอกระดับผลการฝึกตนของเขาออกมาเองต่อให้เป็นฝีมืออย่างจีเสวียนคงถ้าหากไม่สืบค้นอย่างละเอียดแล้วก็ไม่สามารถดูระดับผลการฝึกตนของเขาออกได้ แต่สตรีลึกลับที่อยู่ในหมอกดำผู้นี้กลับสามารถมองระดับผลการฝึกตนของเขาออกอย่างง่ายดายเป็นที่ประจักษ์ว่านางจะต้องไม่ใช่บุคคลธรรมดาอย่างแน่นอน วินาทีที่ไอสังหารอันน่าสะพรึงกลัวได้แผ่ซ่านออกมาแส้ยาวที่เกิดจากการผนึกรวมของหมอกดำเส้นหนึ่งได้ฟาดเข้ามาอย่างรวดเร็ว การโจมตีเช่นนี้ดูเหมือนไม่ได้ตั้งใจนัก แต่กลับให้ความรู้สึกไม่อาจต้านทานได้กลับหลัวซิวดังนั้นสัญชาตญาณแรกของเขาก็คือขยับหลบ ความรวดเร็วในการเคลื่อนไหวของปีกเทพไร้มนทินได้ระเบิดออกมาทว่าไอสังหารอันน่าตกตะลึงกลับไปผนึกปริภูมิโดยรอบเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นกฎปริภูมิหรือกฎความเร็วล้วนได้ถูกกฎบังคับจากไอสังหารที่ครอบคลุมอยู่โดยรอบ พลัว แส้ยาวหมอกดำได้ฟาดผ่านกฎปริภูมิเข้ามาได้อย่างง่ายดายการโจมตีจากแส้ยาวหมอกดำยังไม่ทันได้มาถึงไปสังหารอันแรงกล้าก็ได้จู่โจมเข้าสู่ตัวสำนึกของหลัวซิว การโจมตีทางวิญญาณ ในดาราอย่างรู้ที่ตรงกลางระหว่างคิ้วช่องจิตที่มีรูปร่างมนุษย์แล้วนั้นพลันลืมตาขึ้นมาพลังตัวสำนึกอันมหาศาลได้ระเบิดออกมาและกระแทกค่ากับไอสังหารที่ได้จู่โจมเข้ามาในตัวอย่างรู้ ในขณะเดียวกันภายใต้ผลกระทบจากกฎลดเวลาแส้ยาวหมอกดำที่ฟาดเข้ามาก็ได้ลดความเร็วลงทำให้หลัวซิวหลับหลีกการโจมตีนี้ได้อย่างหวุดหวิด แต่ทว่าหลบพ้นจากการโจมตีโดยตรงของแส้ยาวหมอกดำได้แล้วไอสังหารที่จู่โจมเข้ามาในตัวอย่างรู้กลับทำให้หลัวซิวต้องกระอักเลือดออกมาคำโต ทำให้ร่างของเขาลอยกลับออกไปในทันที แข็งแกร่งยิ่งนัก ร่างของหลัวซิวกระแทกลงไปบนก้อนหินขนาดใหญ่เลือดสดๆไหลออกมาที่มุมปาก นี่เป็นครั้งแรกที่เขาต่อสู้กับคนอื่นด้วยตัวสำนึกหลังจากที่เขาได้ฝึกเคล็ดเทลกลั่นวิญญาณตัวสำนึกวิญญาณของเขาในตอนนี้สามารถทัดเทียมได้กับมกุฎเทพโดยสมบูรณ์แบบแต่เมื่อเผชิญหน้ากับไอสังหารอันแรงกล้ากลับยังคงตกเป็นรอง หงเฟยที่ถูกหลัวซิวกอดเอาไว้ในอ้อมแขนได้ฟื้นขึ้นมาเพราะการเคลื่อนไหวในครั้งนี้หลังจากที่นางได้ลืมตาขึ้น ก็ได้พบเข้ากับหลัวซิว เจ้าเป็นใครกัน เจ้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรเจ้าสะกดรอยตามข้าหรือหงเฟยจ้องมองใบหน้าที่อยู่ใกล้เพียงนิดเดียวเมื่อรู้สึกขึ้นมาได้ว่าตนกำลังถูกอีกฝ่ายกอดเอาไว้ในอ้อมแขนความแขนอายและโมโหก็ได้ปรากฏขึ้นมาบนใบหน้า ได้ยินนางถามออกมาติดต่อกัน3คำถามเวลานี้หลัวซิวกลับไม่มีเวลาที่จะมาตอบคำถามของนางอย่างละเอียดสายตาจับจ้องไปที่หมอกดำที่ลอยอยู่เหนือแท่นบูชาอย่างเคร่งเครียดครุ่นคิดว่าจะพอหงเฟยหนีไปอย่างปลอดภัยได้อย่างไร ทำไมเจ้าพูดเล่าเจ้าจะวางข้าลงได้หรือยังหงเฟยเห็นหลัวซิวไม่พูดอะไร อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วเรียวงามขึ้นมาในขณะเดียวกันร่างกายก็ขัดขืนขึ้นมา อย่าดื้อสิสัมผัสได้ถึงความดื้อรั้นของสตรีที่อยู่ในอ้อมแขนหลัวซิวขมวดคิ้วแล้วยกฝ่ามือขึ้นมา เพีย หงเฟยสัมผัสได้ถึงความแสบร้อนที่แผ่ซ่านมาจากก้นให้ตายนางก็คิดไม่ถึงว่าบุรุษหนุ่มสวมหน้ากากผู้นี้จะมีการเคลื่อนไหวเช่นนี้ แบบนี้นี่เอง ข้าคิดว่าข้ารู้แล้วว่าเจ้าเป็นผู้ใด ในหมอกดำที่ตลบอบอวลเงาร่างสายหนึ่งได้เดินออกมาจากด้านในเป็นสตรีที่มีรูปร่างอรชรจนแทบจะสมบูรณ์แบบนางหนึ่งสวมชุดผ้าโปร่งบางๆสีดำโครงร่างอรชรปรากฏให้เห็นอย่างเลือนรางอยู่ภายใต้ผ้าโปร่งสีดำช่างเย้ายวนยิ่งนัก ริมฝีปากสีแดงเข้มมีเสน่ห์น่าหลงไหลทุกการกระทำทุกการเคลื่อนไหวล้วนแฝงไปด้วยเสน่ห์แห่งความเป็นผู้หญิงอย่างไร้ที่สิ้นสุด ทว่าสายตาของหลัวซิวกลับจับจ้องอยู่บนใบหน้าของสตรีชุดดำนางนั้นเนื่องจากใบหน้าของอีกฝ่ายไม่ใช่คนแปลกหน้า หลิวเซี่ยหาน อาจารย์ ไม่ใช่เพียงแค่หลัวซิวเมื่อหงเฟยได้เห็นรูปร่างหน้าตาของสตรีชุดดำก็ต้องตะลึงงันอย่างห้ามไม่ได้ ก่อนหน้านี้ที่ประตูเขาสำนักเซียนเทียนหยุน ทั้งสองคนจำได้ว่าหลังจากที่ถูกบรรพอาจารย์เทียนหยุนค้นวิญญาณของหลิวเซี่ยหานก็ได้แตกสลายไปแล้วนางมาปรากฏตัวอยู่ที่นี่มนเวลานี้ได้อย่างไร พยายามหาแทบตายก็หาไม่เจอพอเลิกหาเลิกสนใจกลับได้มาง่าย หาแบบคาดไม่ถึงเสียอย่างนั้นเจ้าหนุ่มที่สวมหน้ากาก เจ้าก็คือหลัวซิวข้าพูดไม่ผิดใช่ไหม ดวงตาเปล่งประกายแวววาวของสตรีชุดดำได้จ้องมองมาที่หลัวซิวแม้แต่น้ำเสียงก็ยังแฝงไปด้วยความมีเสน่ห์ ใบหน้าที่เหมือนกับหลิวเซี่ยหานไม่มีผิดแต่รัศมีของทั้งสองกลับแตกต่างกันไม่เหมือนกับเจ้าสำนักน้อยของสำนักเซียนเทียนหยุนเลยสักนิดแต่เป็นปีศาจสาวที่โปรยเสน่ห์ให้มวลมนุษย์หลงไหลต่างหาก สตรีชุดดำมองสถานะของหลัวซิวออกในทันทีสำหรับเรื่องนี้หลัวซิวไม่ได้รู้สึกแปลกใจนัก แน่นอนว่าเขาไม่เชื่อว่าอีกฝ่ายจะสามารถมองทะลุการปลอมแปลงจากหน้าปลอมซิวได้สำหรับเรื่องที่นางสามารถเดาฐานะของตัวเองออกคงเป็นเพราะท่าทีที่เขาได้ปฏิบัติต่อหงเฟย หลิวเซี่ยวหานเป็นเพียงแค่ร่างอวตารร่างหนึ่งของข้าเท่านั้นแต่กลับต้องวิญญาณแตกสลายไปเพราะเจ้าทำให้ร่างจริงของข้าพลอยได้รับบาดเจ็บไปด้วย เดิมทีเพียงแค่ต้องการตูดแก่นโลหิตมาเพื่อฟื้นฟูร่างกายเท่านั้นคิดไม่ถึงว่าจะหลอกล่อเจ้ามาได้สตรีชุดดำกล่าวอย่างเย้ยหยัน